จ้า
แอนนี่เท้าเอวให้หน่อยเวลาเต้นน่ะ ขึ้นมาหน้าอีก
มาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้อง
จะโดนเครื่องดนตรี
ตอนนี้อยู่โรงเหล้ามิตรภาพโคราชนะคะ กำลังอ่ะอ่า blocking เวที
ตัวแม่ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไปก่อน ให้ผู้ชาย เปิดแล้วเราค่อยยับ ขอขอขอ นั่งอยู่ที่ นั่งอยู่ที่ อ่า
ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ และแม่จะกลับกล้องให้เบิ่งกันแล้วกัน อ้าวมาแล้วนะคะ โรงเหล้ามิตรภาพโคราชนะคะ ร้านบักใหญ่พี่น้อง
ผู้ชายเข้าไป ไป
ไปไป ข้างๆก็มีมวยนะคะ
อาจารย์หนูขออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวทำความเข้าใจใหม่ก่อน ตอนที่เขาเปิดตัวแม่น่ะให้ตัดเดินมาข้างหน้าเลยไม่ต้องไปเดินซ่อนซ้อนเขาตัดมาหน้าเลยพอตัดมาอยู่กับที่ปุ๊บย่ำอยู่กับที่จนรอให้เขาเปิดเสร็จแล้วค่อยมาเก็บอันนี้พร้อมกันกับ
ข้าง บรรยากาศ บรรยากาศในร้านบักใหญ่พี่น้อง
เก็ตไหม แล้วก็ผู้หญิงตอนที่ผู้ชายเต้นผู้ชายเต้นเราไม่ต้องเต้นเราย่ำย่ำอยู่กับที่เลยเก็ตไหมเราย่ำอยู่กับที่เลยพอผู้ชายออกไป
บรรยากาศในร้านนะคะ ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันแม่ติ๋ม
เราแค่รอจังหวะเป็นท่านี้ เมื่อกี้โก้รีบเดินไปมันต้องเป็นนับก่อนหนึ่งแปด
อ่า จะพยายามถ่ายคลิป เพื่อสิให้มันทันต่อเนื่องเอา
แปดแล้วค่อยสวน
เอาเป็นขอบคุณ
เก็ตไหมเราไม่ต้องเต้นเลยเราย่ำอยู่กับที่อย่างเดียวเลยเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซีที่เขามาเบิ่ง
แล้วก็ตอนที่ไม่มีผู้ชายอ่ะผู้หญิงขึ้นมาหน้าหมดเลยเพราะเวลาเราหมุนน่ะจะไปตำอาจารย์ดนตรีเก็ตไหม
อ่า YouTube แม่ติ๋มเนาะ บ่ได้บ่ได้ถ่ายสามมื้อสี่มื้อ
อาจารย์ขออีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้ยขอโทษขอโพยอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษมากๆเลยนะคะ บรรยากาศในร้าน ปักลาย กว้างคัก
อาจารย์พอเสร็จรอบนี้หนูขอเข้าเป็นเอ่อ
แล้วก็แอร์ก็เย็นเฉียบเลยนะคะ
ลำเพลินมาแล้วเลย
น่าเที่ยว
จบเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งเข้าลำเพลินมาแล้ว
อยู่ไกลอยู่นี่กับมาหาในเด้อ มาเบิงมาให้กำลังใจทีมงานมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะคะ
เอ่ อเซตเซตลำเพลินเตรียมตัวนะ มา
เบิ่งบรรยากาศในร้านกันแล้วกันเนาะ เออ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 
พอที่ครูบอกเมื่อกี้นี่คือตัวแม่เก็บพร้อมผู้ชายถูกไหม อ่าเอาแค่ตัวแม่นะตัวลูกไม่ต้องเต้นเด้อเดี๋ยวจะบอกเต้นอย่างเดียวลิ้นไม่ต้องแลบนะคะขอมือตึงหน่อยอ่ะยังยังยังตัวแม่ปาดหน้าเด้อปาดหน้ามาตัวแม่ปาดหน้ามาเอ๊ะเก้า ติ๋มไม่ได้ว่าการทำไมหมุนแบบนี้ล่ะอีดอกกูงงถอยหลังไปตัวแม่นิ่งไว้
นี่ช่องใหญ่ปะ
ตัวลูกย่ำอยู่กับที่
ช่องใหญ่
ตัวลูกเต้น
สวัสดี เอฟซี ช่องใหญ่เด้อมือแรงมือแรงอย่าลืมอย่าพลาดนะคะมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ นี่ตัวแม่นะตัวลูกย่ำไว้ย่ำไว้ตัวลูกย่ำไว้
แม่ติ๋มกับล่อบอกกิ่งนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าเวทีแล้วพี่น้อง
ตัวแม่เดินมาหน้าเดินมาหน้าตัวลูกเต็มตัว
เออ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 
สวนกัน แอนขยับมาอีกแอนขยับมาอีกอ่าถูกต้องแอนถอยหลังแอนถอยหลังดีเห็นพร้อมกันมาก่อนสิขึ้นสิ
สุดยอดมากเลยนะคะ เครื่องเสียงแบบดีมากๆพี่น้องตามหัวใจตุบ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 เลย
คุณพ่อค่ะ ผู้ชายให้เขาออกไปรอข้างๆเลยได้ไหม ไม่ต้อง ออกไปรอข้างๆกระจก อ่ะขึ้นยืน ไปไปไหน ไป เอาแต่เอวไปเอาแต่เอว
อันนี้ลำเพลินมาแล้วพี่น้อง เอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เออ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 
แล้วโอเคค่ะอาจารย์ ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะอาจารย์พักผ่อนทานเอ่อ ทานอะไรทานข้างหลังมีอะไรทานคะ อ๋อเยอะแยะเลยอาจารย์ทานได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ ดินเนอร์เย็นนะคะอาจารย์ดินเนอร์เย็นอาจารย์หวังเตรียมน้องดูกแล้วใช่ไหมคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์พีหนูดิวน้องหอมไปให้แล้วค่ะ
เต้ยเต้ย
เดี๋ยวเราแป๊บเดียวค่ะ
เต้ยจะเพิ่งเต้ยเต้ยเต้ยได้ทราบกองเลยนะ
อ่าเดี๋ยวของเต้าเบิร์ดเดี๋ยว
ต้องกระเบีย เบิร์ด
ครูเอเตรียมน้องมีนไว้ให้แล้วค่ะ
ต้องกระเบีย
นะคะ
ต้องกระเบีย
เตรียมน้องมีนไว้ให้แล้วส่วนอาจารย์อิ่งกับเอ่ออาจารย์เต้ยนะคะเดี๋ยวครูเอ
เต้ยเต้ย
ไปกับครูเอนะคะ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดที่เขาลง
ใครนะ อ๋ออาจารย์ใจนะคะเดี๋ยวน้องหอมเขารอเลยแล้วค่ะ
เดี๋ยวทราบกองทราบ
อ่าขอเคลียร์มอนิเตอร์ใช่ไหมคะ
กีตาร์
อ่าแดนเซอร์เดี๋ยวไปหา คุยกันข้างหลังเร็วแป๊บเดียวไป
เต้ยเต้ยมากองมาเต้ย
ขอบคุณค่ะ
Test test two two.
จ้าเสร็จแล้วเหรอ <laughs> ทีมสาวหรืออันแม่ติ๋มทีมสาว
กระดิ่งครับกระดิ่ง เต้ยกระดิ่งเต้ย
เฮ้ยห่างเหินสวัสดิ์ลำเพลินไทยเฮาอีสานขอฝากผลงาน แม่นบ่ฮื้อผมลองถือบ่
ฮะ
ชาวอีสานช่วยเป็นแรงใจให้ชาวอีสาน
อันนี้ก็คือประตู ทางออกอีกด้านหนึ่ง ข้างๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นบริบาบริเวณ มีกาแฟบ่เนาะ กาแฟบ่จ้า มีกาแฟบ่เอากาแฟร้อนให้นี่
เอาร้อนหรือเย็นครับ
เอาร้อนจ้าแต่ว่าก็สิใส่น้ำแข็งจักก้อนสองก้อนอยู่ อันกินเย็นเลยบ่ได้ แม่ติ๋มง่วงสิกินกาแฟ อ่ะขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันเนี่ยอันนี้บรรยากาศสดๆในตอนนี้นะคะ ข้างร้านจะกว้างแล้วก็หมองจอดรถก็โอโถงมื้อแลงพ่อแม่พี่น้องก็มาให้กำลังใจ เอฟ ซี สาวน้อยขอกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะ ลูกเต้าก็กำลังยกกะโหลกกะลังไปแม่ติ๋มนั่งอยู่ฝั่งทางพุ่นนะคะ ฝั่งนี้นะคะ อ่ะเอาส่ำนี้ละพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ ขอบคุณนะคะ